ที่บอกว่าทั้งความจำแล้วก็ความเร็ว เราจะทำเป็นเกมชนิดหนึ่งที่จะต้องเอาตัวละครหรือตัวการ์ตูนที่เราวาดมาแปะลงไปให้ตรงกับเงาของเขา แล้วก็ความเร็วก็คือมีหลายตัวทำเสร็จ ให้ครบทุกตัวก่อนคนนั้นก็ชนะ งั้นเรามาเริ่มวาดกันเลยดีกว่านะครับเอาตัวการ์ตูนง่ายๆน่ารักน่ารัก จมูก ปากยิ้ม ตาใหญ่ๆอย่างนี้ ตาก็จะวาดเป็นคล้ายๆรูปเม็ดถั่วนะครับ วาดลงมากลมๆเป็นท้อง ขาข้างหนึ่งเรียกเป็นขาเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นขาหน้านะ ใส่กางเกง <laughs> นี่น้องๆอาจจะงงๆว่าทำไมลายมันเป็นซ้อนๆอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่โซนเอามาระบายสีดำทับไปนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มระบายสีดีกว่า อันนี้จะใช้เป็นสีดำก่อนนะฮะดำกับขาวสลับกันนะตัวนี้ไม่น่าจะเดากันยากนะครับ หมีแพนด้า ตัวละครต่างๆตรงนี้นะฮะก็แล้วแต่น้องๆเลยนะครับว่าอยากจะให้มีตัวอะไรบ้างหรือว่าถ้าจะให้ไม่ยากสำหรับน้องๆเด็กเล็กๆเพื่อเริ่มต้นนะครับให้เป็นลักษณะของรูปทรงแทนวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้มันตรงกับเงา เอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันอันนี้เอาน่ารักน่ารักหน่อยเติมหูแหลมๆเล็กๆแล้วหน้ากลมๆลงมาอ้วนๆวาดคล้ายๆกับรูปเม็ดถั่ว เขาใส่ลวดลายละ ลายที่หางเป็นปล้องๆระบายสีสักนิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพี่ตัวระบายสีเจ้าตัว แมวเหมียวนี่เนาะ เติม แสงเงาลงไปนิดนึง แก้มชมพูชมพู ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตัวสีขาวเนี่ยพี่โตแนะนำให้เราใส่เป็นเหมือนกับเส้นสีเทาๆใส่ไปตามเงา ตรงแนวขาแนวอะไรอย่างนี้เห็นไหม แล้วก็อาจจะใส่เป็นลายแนวขนจุดๆขีดๆมันก็จะเพิ่มลวดลายโดยที่เรายังรู้สึกอยู่ว่าเจ้าแมวตัวนี้มันเป็นสีขาว นะครับ ใส่สีสันเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับจะใส่เป็นลวดลายเป็นเส้นๆหรือเป็นลายอื่นๆอะไรยังไงก็ได้ แนะนำทำ2ตัวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตัดออกมาพอไปตัดออกมาจริงๆอาจจะไปวางซ้อนลงบนกระดาษลังหรือว่ากระดาษที่มีความหนาหรือเป็นแผ่นโฟมยางอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับตัดออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเพื่อนๆหลากหลาย งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่โจขออนุญาตลองเรียงจัดวางลงไปบนนี้ดู แล้วก็วาดเส้นรอบรูปครับ หลังจากนั้นเราจะไปเจาะรูครับ เจาะรูตามรูปตรงนี้เสร็จปุ๊บตกแต่งลวดลายพี่โตมีอันที่ทำตกแต่งลวดลายอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ เราเอาแผ่นโฟมยางสีน้ำตาลครับอันนี้จะทำให้ตัวช่องตรงนี้มันเห็นชัดขึ้นนะครับ เอามาวางซ้อนไว้นะครับมาทากาวประกบกันเลยนะครับตอนนี้ พร้อมที่จะเอาไปเล่นแล้วมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าพอวางประกบลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง เริ่มจับเวลา หยุดเวลาตึ้งตึ้ง เป็นยังไง อ่ะใครที่คิดว่าน่าจะทำได้น้อยกว่าพี่โตนะครับลองดูอันนี้อาจจะตั้งให้ดูมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะร่วงลงไปตัวการ์ตูนแบบอื่นได้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคนไหนที่มีน้องที่ยังเล็กๆอยู่นะฮะเปลี่ยนจากรูปแบบตัวการ์ตูนแบบนี้เป็นรูปทรงแบบรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมเลขาคณิตง่ายๆก่อนก็ได้นะครับค่อยๆฝึกพัฒนาการของเด็กๆไปอันนี้ แอบแนะนำทำ เกมสำหรับเด็กเล็กๆด้วยเนาะ <laughs> แต่ว่าน้องๆสมาชิกสอนศิลป์ของเราถ้าโตแล้วอยากทำให้น้องเบบี เล็กๆได้เลยหรืออยากจะทำเล่นเองกับเพื่อนก็ให้มันยากกว่านี้หน่อย เพลินๆครับทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาด้วยนะ